สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เอาภาพแสงเหนือสวยๆมาฝากทุกคนจ้า ถ่ายที่บ้านทุกคน แสงเหนือ มาอยู่ที่นี่ เพิ่งจะเห็นกับเขานี่แหละจ้ะ เพิ่งจะเห็นครั้งแรกแสงเหนือจ้าทุกคน ตอนห้าทุ่มกว่า เกือบจะหกทุ่มทุกคน ตอนนี้ที่ถ่ายจ้ะ แต่เห็นเขาบอกว่าแสงเหนือมันมาตั้งแต่ตอนสองทุ่มกว่าแล้ว แต่ว่าไม่เห็นเนาะ เพิ่งจะเห็นเนาะ พอดีลูกชายคุณลุงเขาส่งข้อความมาบอกคุณลุงตั้งตอนตอนสามทุ่ม แต่ว่าไม่ได้คุณลุงเขาไม่ได้ดูข้อความ ไม่ได้อ่านดูเนาะ มาเห็นตอนห้าทุ่มกว่าแล้วก็ลุงมาบอกว่าเนี่ยแสงมีแสงเหนือ ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าจะออกไปดูดีไหม เขาส่งข้อความมาตั้งแต่ตอนสามทุ่มไม่ใช่จะหมดไปแล้วนี้ว่ะ ก็เลยเออสองจิตสองใจเนาะ แต่ว่าก็ตัดสินใจออกไปดูทุกคน ก็เลยได้เจอจริงๆจ้ะทุกคน ตอนออกไปดูก็ห้าทุ่มกว่าเกือบจะสะไอ้เกือบจะเที่ยงคืนน่ะ เกือบจะหกทุ่มทุกคน เริ่มจางแล้วเนาะ แต่ก็ยังโชคดีที่ได้เห็นทุกคน แสงเหนือทุกคนสวยก็เลยเอามาฝากทุกคน ไม่ได้ถ่ายวิดีโอทุกคน โทรศัพท์มันถ่ายไม่ได้เนาะ ก็เลยได้ถ่ายแต่รูปแล้วเอามาเนี่ยเอามาลง เอารูปมาลงให้ดู เป็นประมาณเนี่ยทุกคน อาจจะถ่ายออกมาไม่สวยเนาะ แต่ก็อยากเอามาให้ทุกคนดูทุกคนสวยเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้าทุกคน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย